ผมนี่เป็นคนที่ไม่กลัวเมียผมพูดเลย
นี่
แต่ผมเกรงใจ
ไอ้มัน เอ็งไปหยิบโซ่มา ข้าจะล่ามอีกลอยไว้ที่หลังเรือนที่ต้นตะเคียนโทษฐานที่มันคิดหนีข้า
ท่านเจ้าคุณ
กูจะผูกทั้งมือทั้งเท้า
ท่านเจ้าคุณ
ไม่ให้มันกินอาหาร7 วัน 7 คืน
ท่านเจ้าคุณสงสารบ่าวท่านเจ้าคุณบ่าวจะไม่กินหนีอีกแล้วเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ไปไหนอัน
พอดีไอ้ตอนมันชวนไปเตะบอล
ไปเตะบอล
ครับ
ไม่ต้องไป7 วัน 7 คืน
เอาใครอะ
แล้ววันก่อนบอกไว้กับ3 ทุ่มมา3 ทุ่ม 2 นาทีนี่โทษท่านนี่นะ7 วัน 7 คืนไม่ต้องออกจากบ้านหยุดไปเลยเรื่องเตะบอล
เฮ้ย
ผู้หญิงเราเนาะอยากให้สามีรักสามีหลงนะคะ ต้องรู้จักให้เกียรติสามีค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เปิดโอกาสให้สามีได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นนะคะพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ ไม่เถียงไม่แซงไอ้ไรนี่
และก็จะมี
เที่ยงไม่ได้ยึดแตะไม่ได้ยึดเลยไม่รู้วันเลยชาร์จข้องมาในซ้อนอีตายโอ้งแล้วนี่ยังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว แหวน ผ่านมือถือ ผ่าน ถ้ามีคนมาขอแกะพูดว่าไง
มีเมียแล้วมีลูกแล้วรักเมียมากไม่มีเงินและทรัพย์สินทั้งหมดเป็นชื่อเมีย
ผ่าน ทะเบียนสมรสล่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ